ออก ขึ้นตรงกับการหายใจเข้าลงตรงกับการหายใจออก เห็นลำตัวขยับขึ้นตรงกับการหายใจเข้าเห็นลำตัวขยับลงตรงกับการหายใจออก ตัวนี้จะเป็นตัวบอกลมหายใจเข้าออกดูลมหายใจเข้าออกเราดูถึงสี่ประการ รู้ลมเข้าออกหนึ่งอย่างรู้สิ่งที่เนื่องด้วยลมหายใจเข้าออกสามอย่าง อย่างที่สอง ต้องการดูความรู้สึกสบายไม่สบายอันเนื่องด้วยลมหายใจเข้าออก ความรู้สึกแน่นๆโล่งๆเกิดจากการหายใจเข้าออกมีไหม ลองสูดลมเข้าแรงๆแน่นหรือโล่ง
แน่
ปล่อยออกแน่นหรือโล่ง โล่งมันสบายไหม ถ้าแน่นมันสบายไหม ตัวนี้จะเป็นตัวบอกว่าสบายหรือไม่สบายโล่งๆแน่นๆแน่นๆโล่งๆแล้วก็ ประการที่สามดูความรู้สึกกระทบมีอะไรกระทบในโพรงจมูกไหมเย็นๆร้อนๆมีไหมข้างในนะ เย็นตอนเข้าหรือว่าเย็นตอนออก อุ่นๆร้อนๆตอนเข้าหรือตอนออก หายใจเข้าลมพัดเอาความเย็นจากข้างนอกมากระทบทำให้รู้สึกเย็นๆ หายใจออกลมพัดเอาไออุ่นมากระทบทำให้รู้สึกอุ่นๆร้อนๆเลยรู้สึกเย็นๆร้อนๆ รู้สึก ลมเข้าลมออกเขาเรียกว่ากาย เห็นความรู้สึกสบายไม่สบายเรียกว่าเวทนา เห็นความรู้สึกกระทบเป็นตัวจิตสิ่งที่มากระทบให้รู้สึกเรียกว่าธรรมกายเวทนาจิตธรรมได้สติปัฏฐานสี่ประการ รู้ลมหายใจเข้าออกแล้วทำให้สติปัฏฐานทั้งสี่เกิด เป้าหมายก็คือทำโยนิโสให้เกิดเท่านั้นเอง สิ่งที่เราต้องการจะทำก็คือโยนิโสทำให้มันชำนาญคล่องแคล่ว เพื่อเอาไปรู้ทันรายละเอียด สิ่งที่เราต้องการรู้ก็คือใจคิด รู้ทันใจ ต่อไป ลองทำแบบนี้ ศีรษะอยู่อย่างนี้รู้ไหม เปลี่ยนไปท่านี้รู้ไหม กลับมาท่าเดิมรู้ไหม แขนซ้ายอยู่อย่างไรรู้ไหม แขนข้างขวาอยู่อย่างไรรู้ไหม ลำตัวอยู่อย่างไรรู้ไหม ขาข้างซ้ายอยู่อย่างไรรู้ไหม ขาข้างขวาอยู่อย่างไรรู้ไหม รู้อาการเรียกว่ากายานุปัสสนาสติปัฏฐาน เห็นอาการของกายแต่ละอาการแต่ละอาการ ได้กายานุปัสสนาสติปัฏฐาน วิธีที่สองใส่ใจอีกวิธีหนึ่งใส่ใจใบหน้าได้ไหม เห็นตัวใส่ใจไหม ย้ายไปใส่ใจบนกระหม่อมเห็นมันไปไหม
ไป
ย้ายไปใส่ใจที่ท้ายทอยเห็นมันไปไหม
ไป
ย้ายไปใส่ใจที่ศีรษะซีกซ้ายเห็นมันไปไหม
ไป
ย้ายไปใส่ใจที่ศีรษะซีกขวาเห็นมันไปไหม
ไป
ใส่ใจรอบรอบคอเห็นตัวใส่ใจไปรอบคอไหม ใส่ใจไหล่ซ้ายเห็นตัวใส่ใจไปไหม ใส่ใจต้นแขนไปปลายแขนเห็นมันไปไหม ใส่ใจไหล่ขวาเห็นตัวใส่ใจไปไหม ใส่ใจ ต้นแขนไปปลายแขนเห็นไปไหม
ไป
ใส่ใจลำตัวด้านหน้ามองจนทั่วทั่วไหม ใส่ใจลำตัวด้านหลังมองทั่วทั่วทั่วไหม ใส่ใจลำตัวซีกซ้ายมองไปทั่วทั่วทั่วไหม ใส่ใจลำตัวซีกขวามองไปทั่วทั่วทั่วไหม ใส่ใจขาซ้ายต้นขาไปเข่าเข่าไปปลายเท้าไปไหม ใส่ใจขาอีกข้างหนึ่งต้นขาไปเข่าเข่าไปปลายเท้าไปไหม อะไรไป นั่นแหละความรู้สึกตัวใส่ใจมันไปเราเริ่มเห็นมาความรู้สึกมาดูอย่างนี้นะ ดูอย่างนี้จะเห็นความรู้สึกดูวิธีแรกเห็นอาการของกาย ดูวิธีที่สอง เห็นใจเป็นจิตตานุปัสสนา ยังมีวิธีหนึ่งใส่ใจบนกระหม่อมมองเลื่อนลงไปเต็มหน้าผากใบหน้าคอโสตอกลงไปสุดลำตัวออกต้นขาถึงปลายเท้าไปไหม ไปหรือไม่ไป ใส่ใจบนกระหม่อมมองเลื่อนไปทางท้ายทอยคอแผ่นหลังผ่านสะโพกออกต้นขาถึงปลายเท้าไปไหม
ไป
ใส่ใจบนกระหม่อมมองเลื่อนไปทางศีรษะซีกซ้ายผ่านคอบ่าไหล่แขนข้างลงไปถึงปลายเท้าไปไหม
ไป
ใส่ใจบนกระหม่อมมองเลื่อนไปทางศีรษะซีกขวาผ่านคอบ่าไหล่แขนข้างลงไปถึงปลายเท้าไปไหม ดูแบบนี้สมาธิมีกำลัง ดูวิธีที่สามจะทำให้จิตเป็นสมาธิ สมาธิจะมีกำลัง ดูสองวิธีแรกจะทำให้เห็นการเกิดดับวิปัสสนามีกำลัง การใส่ใจไปทั่วทั่วตัวจุดมุ่งหมายก็คือเพื่อกระทำโยนิโสมนสิการ ในการกระทำโยนิโสมนสิการก็มีอยู่ไม่กี่อย่างนะ เดินดูการก้าวการเคลื่อน นั่งหรือนอนดูลมหายใจเข้าออก ยืนเดินนั่งยืนนั่งนอน ทั้งสามอิริยาบถใส่ใจได้ทั่วทั่วร่างกาย การใส่ใจการกระทำโยนิโสจะทำให้เราเห็นสี่ประการ เห็น อาการของร่างกายได้ทุกๆอาการ โดยละเอียดแม้แต่การกระพริบตาก็สามารถรู้มันได้นะ เห็นสิ่งที่มากระทบร่างกาย ทุกๆสิ่งที่มากระทบเย็นร้อนอ่อนแข็งหย่อนตึงเมื่อมีสิ่งมากระทบร่างกายเห็นความรู้สึกกระทบนะ และก็เห็นใจคิด ตลอดไปเห็นทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นด้วยเห็นความรู้สึกทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้น เห็นสิ่งที่มาให้รู้สึกทางตาทางหูทางจมูกทางนี้ก็เห็นมันทั้งหมด ความหมายก็คือเห็นในทวารทั้งหกนี้ไม่ได้เห็นที่อื่น เห็นความรู้สึกเกิดขึ้นทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ เห็นสิ่งที่มาปรากฏให้ใจรับรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ พอเห็นตรงนี้เรียกว่าเห็นปัจจุบันธรรมที่ปรากฏ เห็นปัจจุบันธรรมที่ปรากฏต่อไปก็จะเห็นมันเกิดมันดับ มันมีเรียกว่าเกิดมันหมดเรียกว่าดับ นี่เห็นการเกิดเห็นการดับ เราต้องการทำโยนิโสให้มาก โยนิโสมันจะนำมาทุกสิ่งทุกอย่างมา นำสิ่งทั้งหลายทั้งปวงมา นำการหลุดพ้นมาให้เรา เข้าใจไหม เข้าใจแล้วก็พอแล้ว ยังเหลือชุดหนึ่งเดี๋ยวจะไม่หมด